สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอัปเกรดค่าความสัมพันธ์นะครับเพื่อที่เราจะปลดล็อกไปถึงหัวใจ สาม แบบรวดเร็วนะครับ แบบสายฟรีก็ทำได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมอ่ะจะทำการเปิด ทวิตเตอร์ เป็น Account แอคล็อก นะครับ เพื่อให้ทุกคนอ่ะหากใครสนใจสามารถกดเข้าไปติดตามได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีค่าเหนื่อยนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการหาทุกตัวละครเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้เต็ม แล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆนั้นได้ดูนะ ก็ก่อนอื่นเลยมันมีใบแจกฟรีจากการปิดเซิร์ฟใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มเลยว่าผมจะเกลือไหม คือจริงๆผมเกลือมากเลย แล้วผมก็ไม่ค่อยสุ่มมันด้วยนะ เพราะว่าผมเอาไปเพิ่มหัวใจหมดเลย โอ้โอ้ผมข้ามเลยละกันมันจะบักว่าเกลือว่ะทุกคน โอเค ทีนี้เรามาที่วิธีการทำให้หัวใจเพิ่มเยอะๆนะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ store นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ เอ่อ อันไหนนะ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่ง อ๋อ นี่ไง ongoing store นะทุกคน มันจะมีเป็น weekly แล้วก็ money ให้เราเลือกเป็น monthly นะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง มันจะมีให้เราซื้อเป็นเพชรนะครับทุกคน ใช้อะเพชรที่เราใช้สุ่มตัว แปดสิบ ได้แต้มทั้งหมด สองหมื่น แต้มนะครับ ซึ่งการจะปลดล็อกไปถึงเลเวลสามอ่ะ โดยเลเวลแรกอาจจะใช้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เวลสองใช้ เก้าหมื่น เวลสามใช้ หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ซึ่งรวมๆแล้วจะประมาณ สองแสนห้าพัน ทุกคน เราก็ต้องซื้อตรงเนี้ยเยอะมาก ก็ซื้อไปให้หมดเลย ถ้าเราอยากจะเน้นปลดล็อกนะทุกคน ซึ่งตอนนี้มี Challenge Store มาใหม่ด้วย ทำให้เราสามารถซื้อเพิ่มได้อีก ซึ่งตอนแรกอะของผมมันก็หมดแล้วนะทุกคน แต่เพชรผมยังเหลือใช่ไหมเนี่ยผมเหลืออีกแค่แบบอันเดียวเอง เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวผมขอซื้อก่อน คือผมมาปลดล็อกเลเวลสามไปสามตัวแล้ว แล้วเดี๋ยวผมก็จะปลดล็อกเพิ่มให้ทุกคนที่สนใจเข้าไปติดตามใน ทวิตเตอร์ ได้ โอเค นี่นะ แต่มันจะติด ติดแดงในเฟซ ในไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย ใน YouTube โอเค นี่แหละทุกคน ผมมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ตัวแล้วที่เป็นเลเวลสาม บอกเลยว่าเวรกรรมมาก เดี๋ยวผมต้องตัดทิ้งไป <laughs> โอเค เดี๋ยวก็มันก็จะเป็นวิธีนี้นะครับทุกคน แล้วเราก็ทำการไปอัพตัวละครเลยนั่นเอง ซึ่งในท้ายคลิปนี้ผมก็ขอขอฝากต่อไว้เหมือนเดิมนั่นเองทุกคน เดี๋ยวผมอ่ะจะทำการเปิด ทวิตเตอร์ นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนอ่ะที่สนใจอ่ะเข้าไป follow ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีค่าเหนื่อยนิดหน่อยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมอ่ะจะทำการหาทุกตัวละครเลย ซึ่งทุกตัวละครอ่ะมันอาจจะเป็นตัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่า มันจะท่าทางอ่ะมันจะล็อกไว้ท่าเดียวครับ ซึ่งอยากได้ท่าใหม่อะเราต้องทำการเลือกตัวละครตัวใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นตัวคนละระดับกัน คนละชื่อกันอะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็นท่าใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งบางตัวก็อาจจะท่าซ้ำกันแต่คนละตัวละครนั่นเอง ซึ่งก็จะเปลี่ยน feel ถ้าทุกคนต้องการ แล้วแต่ทุกคนที่ชอบนะครับ ก็ฝากไว้นะทุกคน อันเนี้ยผมชูโรงเลย ผมเตรียมจะทำไว้ให้ทุกคนเลย โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ